ดีพี่น้องมาถือคนสวย
ได้มา
ตัดเด้อนี่ไป ฮะ เอาเข้ากล้องทำไมมาหันหลังทำไมอีกเนี่ย โอ้ยเนาะ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ไม่จ้ะสวยพร้อม
ที่ 3นะครับ วันนี้
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเจ้าถ่ายนู่นขึ้นนู่น ถ่ายแต่ตีนขึ้นหัวแม่เนาะ
นะครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน
เอาเด้อ
เดี๋ยวจะแจ้งอีก
อันมาปัดชิมพี่น้องจ้ะ ปัดชิมไอ้พี่เตย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าแม่นตุ๊กตามาถือเด้อ แม่ใหญ่เอ้ย เอาตุ๊กตามาถือเด้อ เดี๋ยวฝนวิ่งสองอันเลย
ที่เนาะ
เอาพิธีก็สั่งก่อนละ
เอาถ่ายกล้องนี่นะ
ที่เนาะ
ถ่ายกล้องไผก็ถ่ายกล้องนอนกันตั้งการมันไม่สวย
แม่นข่อยฮ้อนเลยสิวัน
เอา ถือ ถือ เดี๋ยวก่อนฝน สต็อปกล้องนี่ก่อน สต็อป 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 หน้าคือใหญ่แท้
อุ้ย เอาออกจากเครื่องเนี่ย
เฮ็ดหน้าน้อยๆ ลงไปได้ เอามือลง <laughs> เอาไปได้แล้ว
หนึ่ง สอง สาม ได้แล้ว
ถ่ายกล้องทางตั้งแล้วมันบ่งาม หน้ามันใหญ่ ถ่ายทางนอนน่ะงาม
ได้แล้ว
พอแล้ว มีใบสีพร้อมพี่น้องจ๋า ใบสีแม่เจเตย แม่เจเตยเป็นคนเฮ็ดเนาะ เจเปยเป็นคนเฮ็ด มองกล้องนะคะ มองกล้องเหมือนตะนันทำเป็นไหมอย่างนี้น่ะ <laughs> อ่ะเด้อ คนนั่งท่าหยังล่ะฝน หนึ่ง สอง สาม เด้อ เด้อ นั่งท้องอีใหญ่ว่างพี่เตย เออ นะ เออ ประมาณนั้นเด้อ อ่ะ
เอาหน้าจะเครื่องเนี่ยตีเอาไปไว้ใส่เนาะ
ย่างกวนเลย
เจ้าเบิ่งข่อยแน่ยาย
เอา จะสิหนีไป
เจ้าว่าข่อยฟ้าวข่อยฟังซ้ำ
โอ้ย
ข่อยว่าบ่เดี๋ยว
อยู่ในกล้องอยู่เด้นี่นะ เอาเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม มองกล้อง อย่าโม้ <laughs> เนาะ เอาเด้อ จักสิถ่ายกล้องไหนมันเนาะ สองกล้อง เอาเด้อ บ่ได้เอาไปเด้อล่ะ
เฮ็ดจั่งใด๋สิได้ใส่เกิบสูงๆ นำเขา
ได้หรือยังล่ะบัดนี้ ได้ยังไป มันได้อะไรยัง ได้หนีบยัง ได้แนวกิบยัง เออ นั่นใส่นั่น ในก่อนมึงได้กระเป๋าก่อนเด้อว่ามันมีบ่ ในกระเป๋าก่อนเด้อ
ไปไกลซ้ำนี่ก็กำลังเรียนอยู่นะ ก็บ่เข้าโรงเรียน ไปทั่วทีปทั่วแดน เออ ซ้ำเนี่ยมันกำลัง
ปกครองนะคะ
ไปไกลหูไกลตาเนี่ยก็บ่เข้าโรงเรียน
ก็ให้ว่าทุกคนเนี่ย8คนมันเอามาน่ะ แต่มี7แม่นเนาะ แม่เจ้าบ่าวแม่นเนาะ ขันหมากพี่น้อง งามคักเนาะ แม่คัน พระขวัญนั่นนี่แม่เจ้าบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ แม่เจ้าบ่าวเพิ่นว่าแม่เนาะ
ไปทางเจ้าสาว
งามคักเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ย งาม
ครับก็ ฮัลโหลครับก็ขอประชาสัมพันธ์หานักเรียนนะครับ
ไปเถอะ
ตอนนี้ถ้านักเรียนถ่ายรูป นะครับ อยู่ก็ขอนักเรียนเข้ามานั่งก่อนนะครับพออีก สักครู่นะครับ เราก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีการ
คุณครูกบนะคะเป็นพิธีกร
นะครับ สำหรับนักเรียน ครับก็ขอขอบคุณคุณครูสัมภาษณ์เสียงธรรมนะครับ ที่ได้มากล่าวรายงานกับท่านประธานในพิธีนะครับ ครับลำดับต่อไปขอเข้าสู่พิธีมอบประกาศนียบัตรเลยนะครับนักเรียนแถวแรก
ฝนก็บ่ไปถ่ายอยู่ทางนั้น
ลุกขึ้นครับ
ถ่ายทางนั้น
ทำตรงนะลูก
เขาสิไปรับเลย
ครับเดี๋ยวนะครับ
ไปถ่ายทางดากเขานี่นะ พิธีรับ
ครับคนที่หนึ่งนะครับเด็กชายธนวัฒน์ทวันกุล
ปัจฉิมจบป .6 ม .3 จ้ะ
เดี๋ยวนะครับ ครับ คนที่หนึ่งนะครับ เด็กชายธนวัฒน์ทวันกุล นะครับ
มีใครอยู่
ช่างภาพขอเป็นฝั่งเดียวนะครับเวลาถ่ายจะได้ชัดเจนนะครับ คนที่สองนะครับเด็กชายนิพัฒน์งานแข็งครับ
ฝนไปถ่ายเถอะอันนั้นไปถ่ายไปเตยทางหุ่นได้ไหม ไปไปพุ่นทางพุ่นข้าถ่ายฟังเดียวเร็ว
จอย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 เอา
โทรศัพท์มันน่ะไป
เอาของพี่เตยถ่ายวิดีโอไปยืนหมองมุมนั่นเลยเด้อ
ไปถ่าย
ถ่ายเบิดทุกคนเลยหมู่อ้าย
ไปถ่ายแล้วจะเอามันก็ได้
ทั้งหน้าอีกแหน่จอย
บ่ได้ยายใครถ่ายทางเดียว ถ่ายทางนั้นงาม
ข้างหน้ามันยืนอยู่มุมพี่
สะท้อนแสงมันบ่เห็นเออทางนั้นน่ะงาม ข้อยเบิ่งแล้ว
ทางนี้ยังงามเห็นแต่ทางหลัง
บ่อันนี้น่ะมันหันหน้าบนเด้
ครับคนที่สามเด็กชายบุรพานุไทยสงฆ์ครับ
เอออันนี้มันเห็นแต่ทางหลังเด้คันถ่ายทางนี้เห็นทางหน้า เอาไปเตยมาเลยติ ยัง มาเอ้า ทำไมมันต้องปัดผมเหมือนกันน่ะ บ่ให้เป็นระเบียบ
คนที่หกเด็กหญิงวรภาปุเรสา คนที่เจ็ดเด็กหญิงวณิชาทองสม ครับคนที่แปดเด็กชายธีรายุทธไทยกลาง
เติดหัวแม่เนาะ
คนที่16เด็กชายอิสรภาพชาติไทย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอานับแต่เดิด 1 4 5 6 7 8 11 คนยาย
คนที่ 17เด็กชายจิราวัฒน์
11 คน
มาทา และลำดับที่19นะครับลำดับสุดท้ายเด็กหญิง ชนาพัฒน์จันทปาขาวนะครับ
จบแล้ว
ศึกษาเต็มมัธยมศึกษาปีที่3ขอเรียนเชิญท่าน มาตรงนั้นเลย
จบปริญญา จบปริญญาแล้ว <laughs> อุ้ย อุ้ยต้องช่วยกันหาแม่ ต้องช่วยกันยก ไปเป็นเดียวไม่ได้หรอก
เรียนท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
ขอผู้ใหญ่จ้ะ
ขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านใหม่ฉมวก ท่านศรีเพียรไพศาล
ไปเถอะกุญแจก็อยู่ในหันเด้
ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา
ยืมรถกระบะไปเนี่ย
ท่านผู้ใหญ่ทองบางลาล่า
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่
ไปเอาของ
6ตรงตามหลักสูตร ติดศูนย์ ติดรอติดมศ ก็ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคน ที่ ยังมีปัญหาเหล่านี้ ไปสอบ ไปตามงาน ไปทำกิจกรรมให้ครบ สำหรับนักเรียนที่จบ แน่ 100% คือ ไม่ติดศูนย์ไม่ติดรอกิจกรรมผ่านหลักสูตรทุกอย่างนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง กับนักเรียนที่ได้เพียรพยายาม อดทน อุตสาหะ เอาใจใส่ในการเรียน จนสามารถสำเร็จการศึกษาตามที่มุ่งหมาย ซึ่งความสำเร็จในวันนี้ เป็นความปลื้มปิติยินดีหลายฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
พ่อแม่
ก็คือตัวนักเรียนเอง บิดามารดา
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆจ้ะ
ตลอดจนครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์